ผู้มีบุญทุกคน
มีพระบาลีบทหนึ่งว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิลา กยิลาเถนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทังกยิลาทะ สุโขปุญญสะอุจโย ถ้าว่า จะกระทำซึ่งบุญไซ ควรทำบุญนั้นบ่อยๆควรทำความพอใจในบุญนั้นเพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย บุญเป็นเบื้องหลังของชีวิต อยู่เบื้องหลังของชีวิต จะยากจน จะลำบาก จะประสบความสำเร็จ จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี บุญอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น เพราะว่า ไม่มีเรื่องบังเอิญ เราต้องทำไว้ ในชาติปางก่อนและในชาตินี้ ค่อยทำเรื่อยๆค่อยๆทำเรื่อยๆ เหมือนสองครอบครัวนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน ครอบครัวศรีวรรณวัฒน์ โดยการนำของคุณป้าอังคณาศรีวรรณวัฒน์ คุณเชวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในบุญเสมอเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ ทุกบุญไม่เคยขาด เพราะตามตามหลวงพ่อบอก อย่าขาดบุญนะ มีบุญอะไรก็ทำมีบุญอะไรก็ทำ แปลกนะ วิถีชีวิตหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ทุกข์มากไม่ลำบากมากเป็นไปตามธรรมดา อีกครอบครัวหนึ่ง คุณสสนันหานเจริญนี่ก็เฉกเช่นเดียวกัน เล็กๆน้อยๆแต่ทำด้วยความประณีต ทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความปรารถนาดี ไม่น่าเชื่อเลยณบัดนี้ น้ำดื่ม น้ำดื่ม ยังไม่หมดเลย ถามว่าเกิดจากอะไร ก็เกิดจากความมีน้ำใจของคุณโยมดังกล่าวแล้ว พระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม นอกจากนี้แล้ว เจ้าหน้าที่ เดินมาเอาอาหารหนึ่ง หนึ่งกล่องหนึ่งถ้วย หนึ่งถุงก็ต้องติดน้ำไปหนึ่งขวด อย่างนี้เป็นประจำเลยนะ น้ำก็แพงแต่ว่าเขามีน้ำใจ ให้มาเยอะแหละ เพราะฉะนั้นน้ำดื่มน้ำของยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ คุณศสนันฐานเจริญ ได้มีโอกาสนำเครื่องทำน้ำร้อน เครื่องทำน้ำเย็น เครื่องปรับอากาศ โคเว ไปตอนไหนก็มี ไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้ สมัยเป็นเณรเล็กๆ กว่าจะต้มน้ำเดือด กว่าจะหา ฟืน กว่าจะมาหาเตา กว่าจะมาหาของต่างๆ ต้มน้ำ โอ้ ใช้เวลา ใช้เวลา ยี่สิบสามสิบ นาที กว่าจะเดือด กว่าจะต้มน้ำ กว่าจะชงชา ถวายพระเถระ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ปัจจุบันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไป ต้องขออนุโมทนาอย่างยิ่ง กับครอบครัวศรีวรรณวัฒน์ โดยการนำของคุณป้าอังคณาศรีวรรณวัฒน์ ผู้หญิง สุภาพสตรี คุณแม่ที่มีบุญ มีลูกกตัญญูกตเวที คุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ก็ดี คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ก็ดี และในวันพรุ่งนี้เป็นวันที่หลานชายสุทธิลักษณ์ได้มีโอกาสกราบลาพระรัตนตรัย ศึกขาลาเพศไปเรียนณประเทศอังกฤษ ถือได้ว่าเป็นความโชคดียิ่งนัก ลูกได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมวินัย และก็สามารถรู้บุญรู้บาป รู้สิ่งต่างๆดีที่สุดแล้ว ก็เดินทางไปต่างประเทศ บวชเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ต้องขออนุโมทนาสาธุในส่วนนี้ อีกประการหนึ่งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มากมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความละเมียดละไมสุขุมคัมภีรภาพ คุณสะสนันหารเจริญ สามารถหลั่งสรรค์สิ่งที่ดีงดงามไพบูลย์ได้ ด้วยใจที่ใสสะอาด ขอบุญเหล่านี้จงบังเกิดมีกับครอบครัวนี้ พุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือ เอหิจิตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ สุขกายสบายใจ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พอง ตลอดกาลนานเทอญ